ก็คือช่วยเหลือตัวเองอะไรไม่ได้เลยเป็นอัมพาตตั้งแต่ใต้ราวนมลงไปเลย ที่นี่ก็ฝึกคุณป้าจนดีขึ้นจนความรู้สึกมันกลับมาถึงเอวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ตั้งแต่มาเข้ารับการฟื้นฟูที่นี่ตั้งแต่ครั้งแรกค่ะ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ ช่วยเหลือตัวเองได้เยอะขึ้น ทำอะไรได้เองมากขึ้นด้วย
ผู้พิการตอนนี้ตามกฎหมายกำหนดไว้ก็มีทั้งหมด 7 ประเภท ซึ่งพวกนี้ก็จะมีการบริการที่มีความหลากหลาย เพราะงั้นในกฎหมายก็เลยกำหนดกิจกรรมออกมาเป็น 26 กิจกรรม ซึ่งทุกประเภทความพิการก็สามารถใช้ได้หมด
สิทธิได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์
ในกฎหมายพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเนี่ย มีเจตจำนงที่อยากจะให้การดูแลคนพิการเนี่ยเท่าเทียมกัน ตอนนี้เมื่อมันมีในเรื่องของกฎหมาย ร่างระเบียบไว้แล้วเนี่ย สถานพยาบาลทุกที่ก็ต้องให้บริการเรื่องของสิทธินี้ด้วย
เคลื่อนย้ายตัวเอง โดยแบบไม่ต้องให้คนอื่นช่วย แล้วก็เข็นรถเอง ทำกิจวัตรประจำวันได้เอง
คุณป้าก็ภูมิใจนะคะที่แบบว่า พวกนักกายภาพหรือน้องๆหรือคุณหมอหรือว่าบุคลากรเนี่ย เขาก็ดูแลอย่างดีอะค่ะถ้าเรามีปัญหาเราก็ปรึกษาได้อย่างเงี้ยว่าเราควรจะไปยังไงเขาก็จะได้รับคำปรึกษาที่ดีอะค่ะ ก็ดูแลเรียกว่าเราก็พอใจมากอะค่ะ
คนไข้ก็สามารถที่จะ ช่วยเหลือตนเองได้มากขึ้น แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตโดยไม่เป็นภาระกับญาติครอบครัวหรือสังคมมากนี่คือเป้าหมายที่เราอยากให้เขาเป็น แล้วให้เขาอยู่ในสังคมได้เหมือนบุคคลทั่วไป
พระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พุทธศักราช 2550 มาตรา 20 วงเล็บที่ 1 กำหนดให้คนพิการได้รับการฟื้นฟูสมรรถภาพ การรักษาพยาบาล ค่าอุปกรณ์ เครื่องช่วยความพิการและสื่อส่งเสริมพัฒนาการ จากสถานพยาบาลของรัฐ สถานพยาบาลเอกชนตามที่หน่วยงานของรัฐประกาศกำหนดในเรื่องต่างๆ เพื่อประโยชน์ในการบริการฟื้นฟูสมรรถภาพ
การฟื้นฟูเราไม่ได้ฟื้นฟูเฉพาะเรื่องของร่างกาย เราฟื้นฟูด้านจิตใจ ฟื้นฟูเรื่องสังคม เรื่องอาชีพ เรื่องการศึกษาไปด้วยกัน เป้าหมายคือตรงนั้น